สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานครับวันนี้ถือว่าโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมี ข่าวข่าวการซื้อขายนักเตะระดับตัวท็อปของโลกและ number one ของโลกคือคริสเตียโนโรนัลโด้ในการย้ายทีมครับ ช่วงนี้นะครับถือว่าข่าวของโรนัลโด้ครับถือว่าเป็นข่าวประเด็นที่มาแรงแซงทางโค้งมากที่สุดครับจากการที่มีข่าวลือว่าเขาจะไปอยู่สโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก่อนที่จะรับชมคลิป ชมการวิเคราะห์การย้ายทีมของคริสเตียโนโรนัลโด้นะครับอยากให้ เอฟ ซี ของเราครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ทีมงาน กับโค้ชเตี้ยได้ เป็นกำลังใจให้เราทำงานที่ดีต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับรับชมคลิปของเราให้จบด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นข่าวที่ร้อนแรงสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด้ครับ หลังจากที่ถือว่าโรนัลโด้นะครับพร้อมใจที่จะ ออกจากถิ่นม้าลายยูเวนตุสนะครับและย้ายไปอยู่สโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมแกร่งแห่ง เกาะพรีเมียร์ลีกนะครับโอ้โหซึ่งถือว่าหลังจากที่ ตอนนี้นะครับมีข่าวลือบอกว่าทั้งสอง ฝั่งนะครับได้สามารถตกลงเงื่อนไขบางส่วนเพียงให้สโมสรตกลงค่าตัวคาดว่ายูเว่ต้องการเงินทั้งหมดยี่สิบหกล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทนะครับ จากการย้ายตัวครั้งนี้นะครับทำให้โรนัลโด้ไปสู่แมนซิตี้เนี่ย ถือว่าเป็นดีลที่กลายเป็นจริงมากขึ้นพอสมควรครับจากการที่โรนัลโด้ย้ายไปสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งจะทำให้ส่งผลกระทบต่อจิตใจของแฟนแมนยูเลยนะครับเพราะว่า ในปี สองพันสิบห้า โรนัลโด้เคยกล่าวออกมาว่าเขาจะไม่มีทางทอดทิ้ง จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสู่สโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วเขาก็จะไม่มีทางทำเป็นอย่างนั้นได้แต่นั่นเป็นการพูดถึงในปี สองพันสิบห้า ที่โรนัลโด้เคยอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับอาจจะเป็นนักเตะที่สาวกปีศาจแดงรักมากที่สุดคือคริสเตียโนโรนัลโด้ จากการที่ถือว่าที่เขาได้ขาขินขาแข้งในถิ่น ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดครับในปี สองพันสาม ถึง สองพันเก้า นี่แหละ อาจจะเป็นสามเหตุผลที่โรนัลโด้พร้อมย้ายสู่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งถือว่าแม้จะรู้ดีว่าแฟนแมนยูจะไม่ชอบแต่เขาเรียกว่าเป็นวิธีของฟุตบอลที่โรนัลโด้จะ ทำการย้ายทีมนะครับ สามเหตุผลหลักที่โรนัลโด้จะพร้อมย้ายสู่แมนซิตี้นะครับหนึ่งเขาเรียกว่า ความต้องการความเปลี่ยนแปลงและความทะเยอทะยานของคริสเตียโนโรนัลโด้ เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าโรนัลโด้เราก็ได้ทราบกันในหลายๆที่ผมเคยทำมาคือการที่มันมีความสุขในการเล่นในลีกอิตาลีนะครับและชีวิตขาแข้งเพราะดูเหมือนว่ายูเวนตุส จะไม่เสริมความทะเยอทะยานให้มากพอ และไม่มีการเสริมทัพใดๆครับและอีกอย่างหนึ่งคือเป้าหมายสำคัญคือ การคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ต่างกับตัวของโรนัลโด้ที่เป็นผู้เล่นที่มีความกระหายและมีความทะเยอทะยานที่ต้องการแชมป์ใหญ่ๆมาประดับให้กับตัวเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งถือว่าเป็นการที่เจ้าตัวต้องการ อย่างแน่นอนว่าการเพื่อมาช่วยแมนซิตี้ครับคว้า ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้เพราะว่าแมนซิตี้ยังไม่เคยได้และอาจมีความเป็นไปได้มากกว่าที่ จะช่วยให้ยูเวนตุสประสบผลความสำเร็จของโรนัลโด้นะครับ ส่วนที่สองถือว่าการ comeback การกลับมาในพรีเมียร์ลีกนะครับที่โรนัลโด้ไม่ต้องปรับสไตล์การเล่นและไม่ต้องปรับตัวมากใน เพื่อนร่วมทีมของแมนซิตี้นะครับ ซึ่งโรนัลโด้นะครับการที่เคยอยู่ในพรีเมียร์ลีกกับแมนยูมาแล้วและพาแมนยูพาแชมป์ต่างๆในพรีเมียร์ลีกกันเกือบครบนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการที่โรนัลโด้มาอยู่พรีเมียร์ลีกไม่ต้องปรับตัวเข้ากับฟุตบอลของพรีเมียร์ลีก แถมยังมีเพื่อนร่วมทีมถือว่าครบครันเป็นอย่างมากและถือว่า นักเตะในโปรตุเกสที่อยู่แมนซิตี้พวกรูเบน ดิอาส เจากาเซโลและก็เบเนโตซินวาที่คอยพร้อมสนับสนุนและมีอย่างหนึ่งคือพวก เควิน เดอบรอยน์ เรยัน มาเลส ฟิลโฟเดน เกบริเอล เจซุสพร้อมเป็นตัวสนับสนุนให้กับคริสเตียโน โรนัลโดนะครับ อีกอย่างนึงคือการร่วม งานกับกุนซืออย่างสมองเพชรอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่คริสเตียโน โรนัลโดใฝ่ฝันอย่างมานานนะครับ ถือว่าชีวิตของโรนัลโดการเคยร่วมฝีมือกับกุนซือหลายๆกุนซืออย่างพวกเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันโชเซ่ มูรินโญ่ คาโล อันเชลตินะครับดังนั้นการมาร่วมทีมอย่างกุนซืออย่างสมองเพชรอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยถือว่าเป็นความประสบผลความสำเร็จต่างๆเป็นอย่างมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการที่เป๊ปอาจจะมีแนวทางการสามารถเข็นฟอร์มเก่งของนักเตะโรนัลโดในวัย สามสิบหก ปีถือว่าเสือเฒ่าที่มีลายครามในการเข้าทำประตูอยู่นะครับโอ้โห ซึ่งถือว่าคริสเตียโน โรนัลโดเนี่ย เป็นเหตุผลหนึ่งที่ สโมสรเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้อยากจะได้ตัวเขามาเพราะว่าเขาคือมิสเตอร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วเดี๋ยวผมจะลองมาดูว่าในปี สองพันสิบห้า โรนัลโดพูดคุยยังไง กับการ สมัยนั้นที่เขาว่านักเตะที่จะมาอยู่แมนซิตี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองมา ทบทวนบทสรุปของคริสเตียโน โรนัลโดในปี สองพันสิบห้า ที่เขาได้เคยพูดแบบนั้นไว้นะครับผมถึงแม้ที่ผมบอกว่าคำพูดของคริสเตียโน โรนัลโดเมื่อปี สองพันสิบห้า หรือเมื่อ เขาเรียกว่า หกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับได้ขุดคำพูดของโรนัลโดซึ่งเคยให้สัมภาษณ์กับข่าว บี บี ซี เมื่อปี สองพันสิบห้า เพื่อเป็นการดักคอไม่ให้ ดาวเตะชาวโปรตุเกส ได้ร่วมทีมสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอันขาดครับซึ่งในคลิปถือว่า โรนัลโด ได้พูดออกมาว่า แมนซิตี้เป็นทีมที่มีเงินมากมายสำหรับการคว้าผู้เล่นชื่อดังและเป็นไปได้ไหมว่าวันหนึ่งถ้าพวกนั้นยื่นข้อเสนอเหมาะสมให้คุณที่จะย้ายไปร่วมทีมเรือใบแมนซิตี้ ดาวเตะชาวโปรตุเกสหรือคริสเตียโนโรนัลโด้ได้ออกมาตอบอย่างนี้ว่า คุณคิดว่าเงินจะเปลี่ยนความคิดของผมในตอนนี้ได้เหรอ ผม ไม่คิดแบบนั้นนะและไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นปัญหาด้วยเพราะถ้าคุณจะพูดเรื่องเงินผมคงตัดสินใจย้ายไปที่กาตาร์แล้ว สโมสรฟุตบอลที่นั่นอาจจะมีเงินมากกว่าพวกเขา แมนซิตี้ซะอีก และเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเงินหรอกมันเกี่ยวกับความประณามว่าโรนัลโด้ ที่ให้สัมภาษณ์ไว้ในปี สองพันสิบห้า โอ้โห ซึ่งเป็นคำพูดที่โรนัลโด้ ยิงคำถามให้กับ บี บี ซี ข่าวชื่อดัง แต่ตอนนี้เรื่องนี้ถือว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ มันเป็นวิถีของฟุตบอลที่โรนัลโด้จะต้องย้ายทีม ในเมื่อ หก ปีที่แล้วในปี สองพันสิบห้า เป็นยังไง ตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาเรื่องเงินเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดและผมที่บอกความทะเยอทะยานที่จะพา ทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ได้แชมป์ก็เป็นอย่างที่ผมบอกครับสามหัวข้อเป็นสามหัวข้อหลักที่คริสเตียโนโรนัลโด้พร้อมย้ายมาสู่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ และอีกอย่างหนึ่งครับตอนนี้แมนซิตี้ พร้อมประเคนค่าเหนื่อยสูงถึงปีละสิบห้าล้านยูโรประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบล้านภายใต้เงื่อนไขสองปีเพื่อหวังล่อใจคริสเตียโนโรนัลโด้กลับมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีก อย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปคริสเตียโนเงินเป็นปัจจัยหลักของวิถีของฟุตบอล ถ้าคุณไม่มีเงินล่ะคุณจะทำยังไงในวัยนี้ ห้าร้อยเจ็ดสิบล้านถือว่าเป็นเงินที่มหาศาลสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด้ในวัยสามสิบหกปี เงินคือปัจจัยเดียวการประณามตอนนั้น ตอนนั้น เมื่อหกปีที่แล้วเขาก็พูดได้เขามีเงินมากมายมหาศาล แต่ตอนนี้อะไรก็เปลี่ยนความคิดได้คริสเตียโนโรนัลโด้ผมไม่ได้มองว่า เขาเป็นคนที่ทรยศต่อสโมสร แต่ผมมองว่าอันนี้แหละคือวิธีของฟุตบอล ใครให้เงินเยอะเราก็ต้องไปในวัยที่ เป็นไม้ใกล้ฝั่งสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด้ ไม่น่าจะมีปัญหาที่โรนัลโด้จะย้ายทีมไปอยู่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบห้าล้านปอนด์เป็นเงินมหาศาลมาก ที่โรนัลโด้จะได้รับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มันคือวิธีของฟุตบอล เราต้องมาติดตามว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ตอนนี้นะครับคืบหน้าไปที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่โรนัลโด้จะย้ายกลับเข้าสู่ทีม พรีเมียร์ลีกแต่ไม่ใช่โอลด์แทรฟฟอร์ดคือทีมอัลติฮัดสเตเดียม สโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมร่วมเมืองกับสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คลิปนี้ถือว่าเป็นการอัปเดตข่าวล่าสุดของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรานะครับมีสามช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับโคตรเตี้ยในตำนานหรือว่าโคตรเตี้ย The Legend นะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ก่อนที่โค้ชเตี้ยจะลาคลิปนี้ไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับและอย่าลืมนะครับฝากสปอนเซอร์หลักที่เข้ามาสนับสนุนของ เว็บของเรานะครับหรือว่า YouTube ของเราคือเว็บออนซอนครับถือว่าเป็นเว็บที่เป็นระบบ เอ ไอ นะครับเป็นระบบบอท ในการแพลตฟอร์มดิจิตอลนะครับถือว่าเป็นระบบที่ดีมากนะครับในการลงทุนซึ่งสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้เราจะทำอะไรได้ครับทำอะไรไม่ได้การลงทุนกับบอท เอ ไอ ถือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดนะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับออนซอนนะครับเป็นระบบแพลตฟอร์มดิจิตอล ระบบ เอ ไอ แบบสกุลเงินดิจิตอลให้ เอ ไอ เนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องการซื้อขายของระบบ การเงินนะครับออนซอนครับถือว่าเป็นระบบนี้ดีจริงๆนะครับดีมากและผมอยากแนะนำให้ทุกคน และสมัครกันครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ คลิปใต้ YouTube นี้นะครับอย่าลืมครับออนซอนนะครับผม ตอนนี้นะครับโค้ชเตี้ยก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม